เปิดตัวออกมาแล้วนะครับกับ iPhone SE รุ่นที่ สี่ ที่หลายๆ คนรอคอยเขาไม่ได้ใช้ชื่อนี้นะฮะ เขาใช้ชื่อว่า iPhone 16e เป็นรุ่นน้องเล็กครับ แต่ว่าสเปคแรงได้ชิป A18 ความจุเริ่มต้น หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ได้ชิปโมเด็มตัวใหม่ของทาง Apple ด้วยนะ และที่สำคัญเขายังรองรับ Apple Intelligence ด้วย แม้ว่าจะมีกล้องตัวเดียวก็สามารถถ่ายภาพได้ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลเลยทีเดียว เดี๋ยวผมจะมาเล่ารายละเอียดของรุ่นนี้ที่เพิ่งเปิดตัวมาใหม่ให้ได้ฟังกันครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมผมต้อม iMod นะครับ เปิดตัวกันมาแล้วนะครับกับ iPhone รุ่นใหม่ล่าสุด เรารอคอยการมาของ iPhone SE รุ่นที่ สี่ แต่บอกเลยว่าเสียใจด้วยนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ที่เขาเปิดตัวออกมา เขาเป็นรุ่น iPhone สิบหก แต่มีห้อยท้ายด้วย E ครับ ถือว่าเป็นรุ่นตัว Starter เริ่มต้น ดังนั้นเราจะไม่เห็น iPhone หน้าจอขนาดเล็กแล้ว ย้อนรอยกันไปครับเมื่อ สาม ปีที่แล้วนะครับ iPhone SE รุ่นที่ สาม ขนาดหน้าจอ สี่จุดเจ็ด นิ้วที่ยังมี Touch ID มาให้เราใช้นะครับ ตัวนั้นเป็นเครื่องค่อนข้างที่จะเล็ก หายไปละ iPhone 16e รอบนี้ขนาดตัวเครื่องอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ ถือว่ากระโดดขึ้นมาเยอะเลย เรื่องชิป ซี พี ยู ของเขาถ้าเป็นฝั่งของ iPhone SE รุ่นที่ สาม เขาใช้ชิป ซี พี ยู A สิบห้า แต่ในรอบนี้ครับใน iPhone 16e นั้นให้มาจัดเต็มเลยนะครับ เพราะว่าเขาให้ชิป A สิบแปด มา มันคือตัวไหน มันคือตัวเดียวกับที่อยู่ใน iPhone สิบหก และ iPhone สิบหก Plus ดังนั้นรอบนี้เขาจึงไม่ใช้ SE ไง เขาก็เลยใช้เป็น iPhone สิบหก แต่ลงท้ายด้วย E แต่เป็น E ตัวเล็กนะ E ตัวนี้อาจจะไปเป็น Edition หรือเปล่าอะไรยังไง หรือว่าเป็น Entry Level อันนี้คือเรายังไม่รู้นะครับสำหรับ iPhone 16e มีให้เลือกอยู่ด้วยกัน สอง สีนะครับ คือสีขาวกับสีดำเป็นสีที่คลาสสิกเลย ตัวเครื่องนะฮะเป็นตัวอลูมิเนียม อลูมิเนียมเหมือนกับ iPhone สิบหก นั่นแหละ แล้วก็หน้าจอขนาด หกจุดหนึ่ง นิ้ว เท่ากับทางฝั่งของ iPhone สิบหก เลย แล้วที่สำคัญครับ จอครับคุณผู้ชมเขาเป็น Super Retina XDR หรือว่าเป็นจอ OLED ด้วยนะอ่าเป็นจอ OLED เหมือนกับทางฝั่งของ iPhone สิบหก เลย แต่ในฝั่งของ refresh rate นะฮะจะอยู่ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ แต่ให้หน้าจอที่ดีมา ถ้าหากว่าเราเปรียบเทียบกับ SE รุ่นที่ สาม ก่อนหน้านี้บอกเลยว่าเป็นคนละชั้นเลยเอามาดูกันต่อในเรื่องของการดีไซน์ Touch ID เขาหายไปแล้วนะ ไม่มีแล้ว เขามาเหมือน iPhone สิบหก เลย แต่สิ่งที่แตกต่างกันนะครับ เขาไม่มี Dynamic Island iPhone สิบหก ทุกรุ่นนะครับ ตั้งแต่ สิบหก สิบหก Plus สิบหก Pro สิบหก Pro Max มาพร้อม Dynamic Island แต่ว่าใน iPhone 16e เขาจะใช้เป็นรอยบากครับ มาพร้อมระบบสแกนใบหน้า Face ID นะครับ นี่ที่เป็นการยืนยันตัวตนนะครับ แล้วที่สำคัญความจุเริ่มต้นครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ด้วยนะครับหนึ่งสองแปด ครับ สองห้าหก แล้วก็ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ นี่คือความจุที่เขามีให้ จำนวนแรมเราไม่ทราบครับ แต่สิ่งที่เราทราบอย่างหนึ่งคือเขารองรับ Apple Intelligence ถ้าหากว่าเราไปเปรียบเทียบกับ iPhone สิบหก สิบหก Plus แล้วกัน เขาให้แรมมาทั้งหมด แปด กิกะไบต์นะครับ ถึงจะสามารถใช้งานได้ อันนี้ก็ต้องยอมรับว่านี่ถือว่าเป็นการให้แรมมาที่เยอะนะ ยังไงเราต้องรอดูเครื่องจริงอีกทีหนึ่งว่าให้มา แปด กิกะไบต์จริงๆหรือเปล่า แต่ ความเป็นไปได้สูงมากครับ ถ้าหากว่าเขาอ้างอิงจาก iPhone สิบหก นะครับ ก็คงจะมา แปด กิกะไบต์ เหมือนกัน ต่อมาครับเรื่องของ ซี พี ยู นะฮะ ชิป ซี พี ยู แม้ว่าจะมาพร้อม A สิบแปด แต่ว่าจำนวน core จะมีน้อยกว่านะ ถ้าหากว่าเปรียบเทียบกับ iPhone สิบหก ธรรมดา iPhone 16e เนี่ย ซี พี ยู Core ให้มา หก core แบ่งเป็น สอง Performance แล้วก็ สี่ Efficiency นะฮะ ส่วนฝั่งของ จี พี ยู ครับ การ์ดจอนั้นจะน้อยกว่า น้อยกว่าของ iPhone สิบหก สิบหก นั้นเขาจะให้ จี พี ยู แบบ ห้า core มา แต่ว่าใน iPhone 16e จะให้ จี พี ยู มาแค่ สี่ core นะครับ ต่างกันนิดเดียวเท่านั้น แต่ว่า Neural Engine นะครับ ก็ให้มาเท่ากันที่ สิบหก core ดังนั้นถ้าหากว่าในเรื่องของการประมวลผลเนี่ย ชิป A สิบแปด เขาใช้เทคโนโลยีการผลิตระดับ สาม นาโนเมตร Generation ที่ สอง เหมือนกัน ถ้าหากว่าเปรียบเทียบเรื่องของความเร็วแล้วกันนะฮะ เปรียบเทียบกับ iPhone SE รุ่นที่ สอง ก่อน iPhone 16e เนี่ยจะเร็วขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเปรียบเทียบกับ iPhone สิบเอ็ด นะครับที่ใช้ชิป เอ สิบสาม Bionic จะเร็วขึ้นถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเปรียบเทียบกับ iPhone สิบสอง ที่ใช้ชิป เอ สิบสี่ Bionic นะครับความเร็วจะมากขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าหากว่าเปรียบเทียบกับ iPhone SE รุ่นที่ สาม ที่เราคุยกันก่อนหน้านี้บ่อยๆนะครับจะมีความเร็วมากกว่าถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว อันนี้คือในเรื่อง performance ดังนั้นก็หายห่วงนะครับ RAM อาจจะให้ แปด อย่างที่คาดการเรื่องของที่รองรับ Apple Intelligence แล้วก็ ซี พี ยู เอ สิบแปด มาการ์ดจอ สี่ core เขาสามารถเล่นเกมระดับ Triple A ได้นะครับ เล่นเกมแบบ High Performance ได้เลย จอก็ให้มาที่เป็น OLED Display นะครับ อันนี้ถือว่าหายห่วง พอร์ตที่ให้มาครับ ตรงนี้เขายังเป็นพอร์ต ยู เอส บี-C เปลี่ยนมาใหม่หมดแล้วนะครับ ด้วยความที่ก่อนหน้านี้ iPhone SE รุ่นที่ สาม นั้นถูกยกเลิกขายที่ยุโรป อาจจะอย่างที่เราทราบกันนะฮะ ยุโรปเขามีข้อบังคับว่าถ้าหากว่าตัวไหนจะขายนะ อุปกรณ์ไหนขาย คุณจะต้องใช้อุปกรณ์ที่เป็นรองรับ ยู เอส บี-C ดังนั้นรุ่นที่เป็น Lightning ก็เลยถูกตัดออกไปนะฮะ ดังนั้นสิ่งที่แตกต่างอีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่าเปรียบเทียบกับ iPhone สิบหก สิบหก Plus นะครับ คือเขาจะไม่มีปุ่มตัวนี้ครับ ที่เป็นด้านข้างเนี่ยที่เป็น Camera Control นะฮะที่เรามีกันใน iPhone สิบหก Series แต่ว่าเขายังคงใช้ปุ่ม Action นะฮะ Action ที่มันจะมีอยู่ในปุ่มซ้ายตรงนี้ครับ ยังคงมีให้อยู่ การสแกนใบหน้าแบบ Face ID แล้วก็มีรอยบากมาให้ มาในเรื่องของการถ่ายภาพกันบ้างครับ เขามาพร้อมกล้องขนาด สี่สิบแปด ล้านพิกเซลครับ เป็นกล้องแบบหนึ่งตัว แต่เขาใช้ตัวเลนส์นั้นมีทั้งหมด หก ชิ้น กล้องเองเขามาพร้อม Fusion Camera หมายความว่าเราสามารถใช้เลนส์ตัวเดียวนี่แหละ เลนส์กล้องเดียวสามารถถ่ายได้ สอง ระยะ คือระยะ หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ คุณสามารถถ่ายภาพได้เต็มที่เลยที่ สี่สิบแปด ล้านนะฮะแล้วก็เอามา crop ได้ ดังนั้นถ้าหากว่าเรากดซูมเข้าไปเขาจะมีให้ สอง ระยะนะ คือ หนึ่ง เอ็กซ์ แล้วก็ สอง เอ็กซ์ มันก็เหมือนกับไอ้ฝั่ง iPhone สิบหก อะแม้ว่าจะเป็นเลนส์ wide ตัวเดียวนะครับ แล้วก็มีเลนส์ ultra wide เนาะ เลนส์ wide เนี่ยเขาจะเป็นเลนส์ wide ในระยะ หนึ่ง เอ็กซ์ กับระยะ สอง เอ็กซ์ เขาก็จะให้มาใน iPhone สิบ หก อี ตรงนี้ด้วยนะครับ ส่วนความสามารถด้านวิดีโอครับก็ก๊อปรุ่นพี่มาเลยครับ เพราะว่ารองรับการถ่ายวิดีโอแบบ เอช ดี อาร์ นะครับ ความละเอียดระดับ สี่ เค หกสิบ เฟรมต่อวินาที เราสามารถถ่ายคลิปวิดีโอเหล่านั้นมา แล้วก็มาปรับโดยใช้ซอฟต์แวร์ภายในเหมือนฝั่ง iPhone สิบหก เลย ที่เป็นการแยกเสียงครับ ที่เวลาถ่ายมาปุ๊บสมมุติเราถ่ายไปข้างหน้าใช่ไหมอยากจะให้เสียงเฉพาะด้านหน้าเข้ามา เสียงด้านหลังก็ตัดออกไป หรือว่าอยากจะให้ปรับจูนเสียงอะไรต่างๆ ความสามารถนี้ก็มีมาให้ iPhone 16e เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาครับตัวกระจกของเขายังคงให้เป็น Ceramic Shield แบบเดียวกับรุ่นพี่ครับ มีมาตรฐาน ไอ พี หกแปด ในการทนน้ำทนฝุ่น รองรับการชาร์จทั้งพอร์ต ยู เอส บี-C แล้วก็ชาร์จแบบไร้สายด้วยนะครับ แต่ที่สำคัญครับ อีกอย่างหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงในรอบนี้คือเรื่องของชิปโมเด็ม ชิปโมเด็มอย่างที่เราทราบก่อนหน้านี้ Apple จะให้บริษัทอื่นผลิตให้ฮะอาจจะเป็น Qualcomm บ้างนะครับ พวกชิป ห้าจี อะไรต่างๆเนาะ iPhone 16e ถือว่าเป็น iPhone รุ่นแรกครับ ที่ใช้ชิปโมเด็มของทาง Apple ชิปนี้เขาตั้งชื่อว่าชิป Apple C วัน นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าชิปตัวนี้เป็นชิป ห้าจี แหละ กินพลังงานน้อยด้วยอ่าเราต้องรอดูกันนะว่าแบบเออประสิทธิภาพจะเป็นยังไง เพราะว่าอย่างที่บอกถ้าหากว่าเรื่องของการกินพลังงานมันจะมีหลาย ๆ ส่วนนะที่เข้ามาด้วยกัน ซี พี ยู ก็มีผล จี พี ยู ก็มีผล แล้วก็เรื่องของชิปโมเด็มก็มีผลเหมือนกัน Wi-Fi ก็มีผลเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยโมเด็มที่ทาง Apple พยายามทำจริง ๆ เขาพยายามทำมานานแล้ว แต่ว่ายังไม่เสร็จสักที แต่ว่าเนี่ยคือเป็นรุ่นแรกนะในชิป Apple C วัน เราต้องรอดูกันนะว่าประสิทธิภาพของเขานั้นจะเป็นอย่างไรครับ แต่ว่าถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าตื่นเต้นเลยทีเดียวครับ เรื่องของแบตเตอรี่ล่ะครับเป็นอย่างไรบ้าง Apple ไม่เคยบอกนะว่า iPhone แต่ละรุ่นให้ความจุแบตเตอรี่มาเท่าไหร่ เราจะรู้หลังจากที่เราได้เครื่องจริงแล้วก็มา test ด้วยตัวซอฟต์แวร์นะฮะ แต่ว่าในเว็บไซต์ระบุเอาไว้ว่าตัวนี้ครับ iPhone 16e เนี่ย ถ้าหากว่าเปรียบเทียบกับ iPhone รุ่นที่มีขนาดหน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ ยกตัวอย่างเช่น iPhone สิบเอ็ด เนี่ย ตัว iPhone 16e ครับ จะสามารถใช้งานได้ยาวนานกว่านะครับ ถึง หก ชั่วโมง แต่ถ้าหากว่าเปรียบเทียบกับ iPhone SE ทั้ง Gen สอง Gen สาม นะ ระยะเวลาที่สามารถใช้งานได้ยาวนานมากขึ้นเนี่ย จะอยู่ระดับที่ สิบสอง ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของเรื่องราคาและความจุกันบ้างครับ ความจุเริ่มต้นครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ส่วน สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ แล้วก็ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ นะครับ ราคาก็จะเพิ่มขึ้นไป เดี๋ยวผมขึ้นอินโฟกราฟิกเอาไว้ให้ แล้วก็ที่ประเทศไทยครับ สามารถที่จะสั่งจองได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้จองรุ่นนี้ได้เลยตั้งแต่เวลา สอง ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ หรือว่า ยี่สิบ นาฬิกา แล้วก็จะวางขายหน้าร้านนะครับในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า นี้นะฮะ นอกจากนี้เองนะครับ เรื่องของตัวอุปกรณ์เสริมนะฮะเขาก็จะมีเคสซิลิโคนสำหรับ iPhone 16e ขายนะฮะ มีทั้งหมด ห้า สีด้วยกันนะครับ ได้แก่สีฟ้า Winter ครับ สีม่วง Fuchsia สีเขียว Lake Green นะครับ สีดำแล้วก็สีขาวในราคาอยู่ที่ หนึ่งพั พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ดังนั้นเราได้เห็นแล้วนะครับ สมาชิกใหม่ของครอบครัวที่ทางทิมคุกได้ทวีตบอกใช่ไหมว่าเออเดี๋ยวจะมีอ่าวันที่ สิบเก้า นี้เดี๋ยวจะมีสมาชิกใหม่ของครอบครัวเข้ามาเติมเต็มนะครับ นั่นคือฝั่ง iPhone 16e นี่แหละที่เพิ่มเข้ามา มี สิบหกอี นะฮะ สิบหก ธรรมดาที่เป็น สิบหก ธรรมดามี สอง ไซส์ คือ หกจุดหนึ่ง กับ หกจุดเจ็ด ที่เป็น สิบหก กับ สิบหก plus แล้วก็ สิบหก Pro แล้วก็ สิบหก Pro Max นะครับ สิบหกอี นี่มีกล้องตัวเดียว อ่า สิบหก กับ สิบหก plus มีกล้อง สอง ตัว แล้วก็รุ่น Pro สูงสุดนะครับ Pro กับ Pro Max มีกล้อง สาม ตัว เลือกเอานะครับว่าอยู่ที่เท่าไหร่ ราคาเริ่มต้นเราเห็นละ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ อ่าแล้วก็ขยับขึ้นไปเลยอ่ะเราเลือกดูกันนะครับว่าเราชื่นชอบแบบไหน ตัวนี้อาจจะเหมาะกับสำหรับหลายๆ คน เราสามารถซื้อเครื่องเปล่าก็ได้ หรือถ้าหากว่าคุณอยากจะได้พร้อมแพ็กเกจนะครับฝั่งของ True เอ เอส นะครับก็น่าจะมีมาให้เราได้เห็นเร็วๆนี้ ถ้าหากว่าใครนำเครื่องเก่านะครับอาจจะไปทำการ trade in ด้วยก็ได้นะครับ ก็จะได้ส่วนลดเพิ่มเติมขึ้นไปอีก ทาง Apple Store ก็มีระบบ Trade In ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ยังไงลองหาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยกันเนาะโอเค เดี๋ยวในคลิปนี้คงฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ กับ iPhone 16e หวังว่าจะถูกอกถูกใจกันนะครับ รอจองกันได้เลยนะครับ วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ สอง ทุ่มตามเวลาของประเทศไทย ยังไงก็ฝากกดติดตามที่ช่อง iMoD Official ฝากติดตามช่องทางอื่นๆของพวกเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะอัปเดตข้อมูลต่างๆนะครับ พร้อมทำข้อมูลเปรียบเทียบให้ทุกคนได้ชมกันอย่างต่อเนื่องอย่างแน่นอนนะครับ ผมต้อม imod ขอตัวลาไปก่อนในคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ